ชาววัดโอ้โหมุมนี้นี่ดูใส่ฝนหนักทีเดียวนะครับ เอาละครับทีมเยือนสุโขทัยเคลียร์เริ่มเกมก่อนครับอยู่ในชุดสีน้ำเงินนะครับบุกจากซ้ายไปขวาขณะที่พีทีประจวบนี่เราจะโดนโต้ครับมาติวซินโยไปแล้วครับพลเอกหลุดตำแหน่งไปแล้วด้วยนะครับ มาติวซินโยมีจอร์จบัจโจครับอยู่ทางขวา มองแล้วครับบัจโจเปิดเสาแรกแล้วยิงโอ้โห โฉบเข้ามาครับลูกนี้เอเลียสแต่ว่าไม่เข้ากรอบ โอ้แล้วตรงกลางว่างเลยครับเอเลียส เอ็มมานูเอลง้างทำท่าจะยิงแล้วลองยิงลูกนี้โอ้พัฒนชัยปัดบาโจซ้ำติดเซฟ มาติวซินโยอีกทีก็ยังติดครับโอ้โหแต่ว่ามีธงไปแล้วครับสารัตจิ้มมาจิติพัฒน์ยิงติดบล็อก จีรพันธ์ กาเบเดสเปิดลูกนี้ยิงปัดข้ามคานครับ จะได้มีโอกาสกันอีกสักครั้งหรือเปล่าครับทั้งสองทีมโดนหวดลูกนี่โอ้โห โรเมอูครับเตะสารัตดิ้นไปเลย แต่ว่ากฎต้องเป็นกฎครับถ้าเข้าข่ายนี่ต้องไปดูครับ เอาละครับเดี๋ยวดูครับว่า นี่หมายความว่า เปาโค้ชศิวกรเนี่ยมองว่าใบแดงนะครับ เพราะว่าในสนามเนี่ยคุณอลงกรณ์นี่ไม่ ได้ตัดสินว่าเป็นใบแดงนะครับ
ดู VAR เรียบร้อยแล้วเรียกมาครับ จะยกเลิกใบเหลืองหรือเปล่าครับ
เรียบร้อยครับ
ครับยกเลิกใบเหลืองแล้วก็เป็นใบแดงครับ เจ้าตัวก็รู้อยู่แล้วนะครับโรมิโอมาร์ตินส์นะครับ
โอ้แต่ว่า
แต่
แล้วก็หมดเวลาครับโอ้โหสุดท้ายทำอะไรกันไม่ได้ครับเกมที่3 อาวสเตเดียมครับ